เกมนี้นะครับก็คือเกม Among Us ซึ่งมันเป็นโหมด mod ที่มีชื่อว่า Harry Potter นะครับผม Imposter 2 คนนะครับ มี Voldemort และ Bellatrix นะครับผม Bellatrix มี skill 2 skill skill แรกก็คือทำให้คนนั้นเกิดอัมพาตกดใส่ใครปุ๊บ คนนั้นจะตาบอดมองไม่เห็นยืนนิ่งๆ 10 วินาที เออเห็นว่าที่กูโดนเนี่ยอะเดินเดินไม่ได้ มี skill ที่ 2 ก็คือ skill การเข้าสิง เขาเข้าสิงใครก็ได้ นี่คือโดนสิงแล้วก็ปาดได้ด้วย ใครก็ตามที่เป็นเบลาทิกใช้ skill อยู่ เขาจะยืนนิ่งๆ 10 วินาทีเหมือนกัน ต่อไปคือลอร์ดโวลเดอมอร์เขาสามารถยิง skill ตามทิศทางที่เขาต้องการได้ ถ้าโวลเดอมอร์ฆ่าแฮร์รี่โวลเดอมอร์จะตายเอง
ฆ่าด้วย skill นะ ไม่ใช่
ฆ่าด้วย skill เท่านั้นนะ ถ้าปาดธรรมดาไม่เป็นไรนะ เฮอร์ไมโอนี่จะมี skill ที่เขาสามารถย้อนเวลามาได้ 10 วิ เดินไปที่ไหนก็ตาม 10 วิผ่านไปพี่ป๊อปจะกลับมาที่เดิม โดนฆ่าระหว่างที่เดินไปเล่นๆเนี่ยกด skill ไว้แล้วเดินฆ่าเดี๋ยวจะไม่ตายเพราะพี่ป๊อปจะใช้ skill ย้อนเวลากลับมาได้รอนวิสลีย์ skill หำแข็งของเขาที่เราเรียกกัน เพราะว่ามันสามารถทำ skill ได้อย่างเดียวคือ การยืนนิ่งๆ แบบเหมือนโดนแช่แข็งอ่ะปาดไม่ได้ไงเนี่ยปาดไม่ได้
กดแล้วกดแล้ว
ออมกดยัง
กดแล้วกดแล้ว
ปาดไม่ได้ปาดไม่ได้
item ชิ้นแรกคือ item zoom map ออกไป มันจะมองเห็นทั้ง map ว่าใครยืนนิ่งๆ หรือว่าใครกำลังปาดใคร หรือว่าใครโดดท่อจะเห็นทั้งหมด
ต่อให้ปิดไฟก็เห็น
และอันต่อไปก็คือ Lumos Nox มันจะสามารถที่จะสลับไฟ ถ้าไฟปิดอยู่จะเปิด ถ้าไฟเปิดอยู่จะปิด รองเท้าจะสามารถที่จะกดปุ๊บแล้วก็ไปที่ Emergency ได้ แต่ item ชิ้นที่สำคัญที่สุดในยาน มันคือเม็ดมะขามเปรี้ยว
เม็ดมะขามเปรี้ยว
มันคือการที่บังคับทุกคนโหวตใครกดเลยครับ ปุ่มเดียวไปเลยบินเลยโหวตทันที
นานๆหลุดทีเฮ้ยเดียวเองจะเที่ยงคืนแล้ว ทำไมกำลังเพลินกันเหรอ
รู้สึกผิดกับเล็กมากเลย
โอ้โห ไว้
ช่วยด้วย
นอกจากกูจะเป็นตัวปัญญาอ่อนในยานลำนี้แล้วกูยังโดนบังคับมาฆ่าอีก
โอ้ยกูสงสารเล็กที่หมายเลยกูรู้สึกผิดเลยเวน
เฮ้ย เอาไอ้ต่ายส้มออกไหมมันโดนบังคับว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเอามันออกเลยสงสารมันกูรู้สึกผิด
ไม่ว่าอเล็กจะโดนสงสัยขนาดไหน พี่จะกด skip ให้อเล็กครับ
อเล็กอะปาดจริง อเล็กอะ
ก็บอกว่าปาดพี่ก็บอกว่าปาด
เอออเล็กอะปาดน้องออมจริงเพราะว่าพลอยเดินมาอเล็กอะชึบเลยแล้วน้องออม
ไม่พี่ตอนที่พี่เห็นน่ะ ผมยังไม่เสร็จเลยนะ ผมยังโดนบังคับไม่เสร็จเลยตอนนั้นน่ะยังอยู่ในพะวงอยู่นะพี่ตอนนั้นน่ะ
เป็นแฮร์รี่เพราะบ้านหายตัวได้
สีแล้วเหรอ
บ้านพี่ขวดเขาอุตส่าห์ให้พ่อบ้านมีมิติแล้วนะว่า
เดี๋ยวกูตาย
พ่อบ้าน
ต้องหา item ทุกคนหา item เสร็จแล้วค่อยเล่นดีกว่า หา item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 
เฮ้ยเมื่อกี้กด skill ไม่โดน ต้องฆ่าแล้วทุกคนต้องฆ่าแล้ว ต้องฆ่าแล้วกด skill ไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยผมโดนบังคับด้วยแต่ไม่ได้ฆ่าใคร
พี่ขวดกับพ่อบ้าน
พี่ขวดวิ่งอยู่พี่ขวดไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ขวดกับพ่อบ้านเข้ามา
ผมแก้อยู่ซ้ายบนผมแก้อยู่ซ้ายบนเอ้ยแก้อยู่อันบน
พ่อบ้านกับพี่ขวดมาจากทางขวาแล้วก็เรียกเข้าห้องไฟเจอผมกับพี่ขวดยืนอยู่แล้วทีเนี้ย
ศพอยู่ไหนก่อน
reactor ดัง reactor ดังแล้วพ่อบ้านกับพี่ขวดออกไปต้องมีใครเห็นศพนะครับเพราะศพอยู่หน้าห้องไฟ
อุ้ยหน้าไฟเหรอไม่มีอ่ะ
นิดเดียวเองครับ
พี่ขวดวิ่งมาถึงหน้ายาแล้วนะ
โอ้โหรอดไปหน้ายาน
เอาพี่ขวดไปขวาเหรอ
ไปขวา
งั้นก็พ่อบ้านแล้วล่ะพ่อบ้านไปซ้ายใช่ไหม
ผมมาซ้ายผมมาซ้ายแก้บน
อ้าวแล้วไปพ่อบ้านไม่เจอศพมันเลี้ยวมา
แล้วก็มี
แล้วก็มีพี่จีสติงด้วยนะพี่
นิดเดียวเจอเลย
มีจีติงอะทีแรกอะ
จีสติงตอนนี้มาอยู่ reactor แล้วแต่ไม่รู้มาจากไหน
แอบอยู่ upper เว้ยจริงๆเขาไปแอบใน upper ในซอกบน
จะบอกว่ารอบแรกอะพลอยโดนบังคับด้วยแหละ ตอนที่ตามพี่แรปตันออกมาจาก weapon อะคราวเนี้ยพลอยฝืนไว้เขาว่ามาบังคับพลอยมาหยุดตรงหน้าพี่อเล็กแต่เขาไม่ปาดพี่อเล็ก
ฝืน
ไม่เพราะว่าผมตัวแข็งยังไงล่ะผมเดินผ่านใครผมแข็งหมดเลยพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ผมเดินผ่านใครคือใครสวนผมแข็งเลย
จริงเหรอผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เหรอ
ไม่มีใครฆ่าผมได้ทันที พ่อบ้านผมก็แข็ง
ผู้ชายก็ได้เหรอ
ใช่ได้หมดตอนนี้ผมแข็งหมด
<laughs>
รอนวิทลี่รอนวิทลี่
ลอนอย่างนั้นหรือ
รอนวิทลี่ผู้มากับ skill หำแข็งครับผม
จำไว้นะจำไว้นะเขาพอสิงพลอยแล้วไปที่หน้าเล็กและฆ่าไม่
ลองอยู่ครับ
เจอใครก็แข็งเจอใครก็แข็งกูชอบว่ะ
ได้นะ
รอนวิทลี่ผู้มากับ skill หำแข็งยังไงล่ะ
<laughs> เดี๋ยวแต่เราจังหวะที่เรากดแชร์นะเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆก่อน อุ้ย เฮ้ยสวยว่ะ มีใครโดนสิงไหมอะมีใครโดนสิงไหม
ไม่มีครับ
นี่ก็ต้องน่าจะเป็นพ่อบ้านเป็นคนฆ่าครับ
โอเค
ผม ฮะทำไมอ่ะ
เพราะว่าพ่อบ้านอ่ะเดิน จากคาเฟ่เอ้ยผ่านเดินจากห้องไฟเอ้ยห้องกล้องมาหน้า
อ่า
med bay แล้วก็มาโต๊ะคาเฟ่แล้วก็ปาดพี่จอนแล้วก็เดินออกไป weapon กับผม
ผมอยู่กับพลอยนะเนี่ยเดินติดพลอยแล้วก็มีถ้าใครโดนสิงนะผมเห็นพี่จีสติงอยู่นิ่งๆนะ
เอาพี่ ขวดเห็นได้ไงพี่ ทำไมถึงพี่ขวดรู้อ่ะพี่
ว่าผม
เออ
ดูแบบพี่
หายตัวได้ยังไงล่ะ
ฮะฮะ
<laughs>
พี่ขวดหายตัวได้เหรอ
ใช่ ผมตัดวิ
ใช่ผมอยู่กับพลอย
เอางี้พี่ขวดบินวอล์กให้ดูแล้วจะเชื่อ
เอ้า เฮ้ยผมอยู่กับพลอยใครวะ
พี่ทำไมเขาไม่เอาผมออกวะ
เฮ้ย
เออ
พี่ขวดบินวอล์กให้ดูหน่อยพี่ขวดบินวอล์กให้ดูหน่อยพี่ผมใช้ skill หำแข็งอยู่หน้าห้องกล้องครับหำแข็งคนเดียวครับ
เอาแล้วผมอยู่โอ้โหเอาคนพูดผมออก
โอเค
เนียนเนียนไหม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 
อเล็กโดนคุ้มเหรอ
เฮ้ยมีโดน
อเล็ก
เยี่ยมจริงๆ
บังคับเมื่อกี้
อเล็ก
ผมว่าพี่ไวเป็นครับรอเล่นครับผมว่าพ่อบ้านเป็นเยอะแบบที่พี่ขวดว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ยอย่างนี้ผมว่าฆ่าพี่ขวดไปแล้วแล้วยิ่งพี่ขวดเป็นตัวสำคัญด้วย
เอาไง
งั้นผมเอาพี่จีก่อนแล้วกันชัวร์แน่นอน
พี่
100% พี่
ก่อน
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ถ้าพี่จีไม่ใช่ก็ทำ quest นะ
ครับอ๋อ
ตายแล้ว
นั่นแน่โหวตกูด้วยมีคนโหวตกูด้วย
เข้าบ้าน
ต้องหาเม็ดแมงลักให้เจอทุกคน หาเม็ดแมงลักให้เจอ หาเม็ดแมงลักให้เจอ โอเคสวยสวยสวย
skill หำแข็งกดไม่ทันไม่
ว้าเป็นแมงลัก เป็นแมงลัก มีคนหายตัวเหรอหายตัวเหรอ
ไอ้ตัวอยู่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดดาวไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย